เริ่มต้นขึ้นแล้วกับงานประกาศรางวัลสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยครั้งที่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยในครั้งนี้จะมีการประกาศ สิบสอง สาขาค่ะ ครั้งนี้มีภาพยนตร์จากกลุ่มทรูเข้าชิงรางวัล สอง เรื่องก็คือ แสงกระสือและโปรเม อัจฉริยะต้องสร้าง โดยแสงกระสือเข้าชิง เก้า สาขานะคะ ดนตรีประกอบยอดเยี่ยม ลำดับภาพยอดเยี่ยม กำกับภาพยอดเยี่ยม บทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม สมทบชายยอดเยี่ยมจากเกรซพล นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากมินนี่ภัณฑิรา นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากโอบ โอบนิธิ ผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากสิทธิสิริมงคลสิริ และภาพยนตร์ยอดเยี่ยมค่ะ
รวมถึงนะครับโปรเม อัจฉริยะต้องสร้างครับก็เข้าชิง สี่ สาขาด้วยกันครับได้แก่ลำดับภาพยอดเยี่ยมครับสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากปริมอัจฉริยาครับนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากเอกธเนศและภาพยนตร์ยอดเยี่ยมครับซึ่งในวันนี้ก็มีคนบันเทิงตบเท้าเข้าร่วมงานมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเกรซพลนะฮะมิวสิค เจนนิษฐ์ BNK48 เวียร์ ศุกลวัฒน์ครับโอบโอบนิธิก๊อตจิรายุแล้วก็อีกมากมายครับโดยตอนนี้เราก็ได้ทราบผลรางวัลแล้วสองรางวัลคือรางวัลเชิดชูเกียรติผู้กำกับผู้มีคุณูปการต่อวงการภาพยนตร์ไทยได้แก่คุณสมบัติเมธานีและรางวัล The Most Promising Filmmaker ครับได้แก่ โรงเรียนจ่านกร้องนะครับจากเรื่องเคนดิมครับ
คือณตอนนี้งานกำลังเกิดขึ้นเลยนะคะ
ครับ
ปัจจุบันพร้อมกับรายการของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะโฟนอินคุยกับนักข่าวเราเลยละกันนะคะ
ครับ อ่า
ที่ไปถึงที่นั่นแล้ว
นะครับสวัสดีครับคุณเต๋าฮะ
ครับ
อยู่กับเราแล้วนะฮะสวัสดีครับ
ได้ยินไหมเอ่ย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ บรรยากาศในงานตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณเต๋า
ครับบรรยากาศในงานตอนนี้เลยนะครับสดๆนะครับกับงานประกาศผลรางวัลสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยครั้งที่สิบนะครับที่โรงแรมเดอะสโกสวนกรุงเทพนะครับล่าสุดก็บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักครับเพราะว่ามีศิลปินหลายๆคนเดินทางมาถึงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับอาแอดนะครับสมบัติเมธานีก็เดินทางมาถึงแล้วครับแล้วก็มิวสิคเจนนิษฐ์ บี เอ็น เค ก็เดินทางมาถึงแล้วครับรวมไปถึงเจนนุ่นโบวันซูเปอร์วาเลนไทน์ด้วยครับแล้วก็ผู้กำกับมากฝีมืออย่างพี่ก๊อฟธันวรินทร์ก็เดินทางมาถึงงานแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ด้านในงานก็บนเวทีครับกำลังเริ่มมีการแสดงโชว์แล้วครับ
อืม ค่ะ งานอาจจะเลทเนอะฝนตกหนักเนอะ <laughs>
ใช่ใช่รถติดนะฮะ
ใช่ครับ
รถติด
เห็นว่าในงานนี้ไม่ได้มีการให้แฟนคลับเข้าไปใช่ไหมครับแล้วบรรยากาศเนี่ยของแฟนคลับในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างทางด้านนอกฮะ
ค่ะ
ใช่แล้วครับก็งานนี้นะครับก็ไม่ได้มีการให้แฟนคลับหรือว่าผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับเข้ามาบริเวณงานครับเพราะว่าป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับทั้งนี้เนี่ยในงานก็จะมีวิธีการป้องกันอย่างเข้มงวดเลยครับตั้งแต่ เริ่มเดินเข้างานมาก็จะมีวิธีการวัดไข้ก่อนเลยแล้วครับแล้วก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ครับวางอยู่ตามบริเวณจุดต่างๆของงานครับเพื่อที่จะให้คนที่เดินทางมาร่วมงานนั้นสามารถใช้งานได้ครับแล้วก็ทุกคนในงานเนี่ยครับก็จะมีการใส่สวมใส่หน้ากากอนามัยครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยครับ
อืม รางวัลแรกน่าจะเริ่มประกาศตอนกี่โมงคะ
อ๋อรางวัลแรกนะครับตอนนี้กิจกรรมบนเวทีกำลังเริ่มอยู่แต่ว่าคาดว่าน่าจะไม่เกินเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาครับก็จะเริ่มประกาศรางวัลแรกครับผมแต่ว่าก็มีรางวัลครับสองรางวัลที่ตอนนี้เนี่ยก็คือทราบผลแล้วครับเป็นผู้ที่รับรางวัลแรกเนี่ยก็คือคุณอาแอสครับสมบัติเมธานีครับเป็นรางวัลผู้กำผู้กำกับผู้มีคุณคุณผู้อุปการครับต่อวงการภาพยนตร์ไทยครับอันนี้ก็ได้โอกาสมีได้โอกาสเจอกับท่านอาแอนแล้วนะครับก็บอกว่ายินดีแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้เดินทางมาร่วมงานนี้ครับแล้วก็มีอีกหนึ่งรางวัลที่ตอนนี้เราก็ทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือรางวัล
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
The Most Promising Filmmaker นั่นเองนะครับก็ปีนี้ก็เป็นโรงเรียนจ่านกร้องครับจากเรื่องเคนบิมครับที่ได้รับรางวัลไปครับนอกจากนี้ก็ยังมีภาพยนตร์ของทรูด้วยนะครับที่ได้เข้าร่วมชิงถึงสองเรื่องด้วยกันครับเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องแสงกระสือครับที่ปีนี้เข้าชิงทั้งหมดเก้าสาขาด้วยกันแล้วก็นอกจากนี้ยังมีเรื่องโปรเมอัจฉริยะต้องสร้างครับเข้าชิงถึงสี่สาขาด้วยกันจากทั้งหมดสิบสาขาครับส่วนรางวัลอื่นๆนั้นก็ต้องรอลุ้นกันในค่ำคืนนี้ครับน่าจะรู้ไปพร้อมๆกันครับ
ค่ะ ค่ะ ยังไงขอบคุณคุณเต๋ามากๆเลยนะคะ
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ